อยู่ขอบหญ้าครับ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่มาก เปลี่ยนแผนใหม่ครับ ปลาสลิดขึ้นเยอะมากเลยครับนะนะ ดูดิ ขึ้นเป็นคู่เลยครับเนี่ย อื้อหือ โยนลำลงไปนะครับ ขึ้นมาดูดลำ ยิ่งได้ปลาคอครับ ไอช่อน สาวดอก ปักหัวครับไอช่อน ก็ ใช้หนังกระติกยิงปลานะครับวันนี้นะนะ ปักเข้าหัวเลยครับทะลุ นะฮะ ลอกธรรมดาครับบ้านๆหนังกระติกก็ตัวนี้แหละครับนะนะ พอได้ครับ <laughs> หนังกระติกยิงปลาครับผม ตัวสวยๆ วันนี้หนังกระติกยิงปลาครับผม จัดไปละอันนี้ตัวที่สอง ก็ ตัวงามนะครับตัวใหญ่นะครับพี่น้อง รุ่นใหญ่นะครับ ปลาลิด ปลาลิดตัวใหญ่ครับมีแม่ใหญ่ๆ ตัวงามหลาย สอง สามแต้มนะครับผม ลูกดอกก็จากลาซาด้าครับผม สวยงามครับตัวนี้แต้ม รู้สึกว่าจะเป็นแต้มที่สามนะครับผมไซส์สวยครับตัวใหญ่มากๆครับปลาสลิด ใหญ่จริงๆนะ ปลาสลิดไซส์ใหญ่มาก โอ้หมานหมานพี่น้อง ไป ลุยกันต่อครับ ครับนี่แหละครับพี่น้องสรุปผลงานหนังกระติกยิงปลาครับผม วันนี้มันหมานครับหนังกระติกยิงปลา ก็ได้ปลาสลิดทั้งหมดห้าตัวครับปลาช่อนหนึ่งตัวครับ ปลาคอนี่ใส่หัวเลยครับ ครับผม ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะ มาตกปลากับปลาบอกกินก็เลยเอา อุปกรณ์ยิงปลา มาทดสอบยิงเบิ่งกับโอเคครับ ใส่ได้ครับผม ปลามีแต่ตัวงามๆครับพี่น้อง ปลาสลิดมีแต่รุ่น ใหญ่แล้วครับพี่น้อง รุ่นงามครับรุ่นใหญ่ เขาท่าอยู่ครับผมตัวอ้วนๆ ไปคลิปนี้คลิปสั้นๆครับเจอกันโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ